อยากเลี้ยงปูนา อยากได้พ่อแม่พันธุ์ปูนานะครับ จัดส่งยังไงต่างจังหวัด เอ๊ะ ปูไม่ตายเหรอ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับในคลิปนี้นะ วิธีการจัดส่งปูนานะครับ เดี๋ยวอุไรยานะครับจะพาไปดูนะครับว่าเวลาเราจัดส่งพ่อแม่พันธุ์นะครับ ต่างจังหวัดนะครับ สามารถส่งได้นะครับ ใกล้ไกลก็สามารถส่งได้ แต่วิธีการแพ็ควิธีการจัดวางจัดเรียงเนี่ยครับทำยังไงกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับในคลิปนี้
มาจ้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันนะ กล่องที่ใส่ปูนาเราต้องมีการเจาะรูระบายด้านในนะ อย่างนี้นะ แล้วก็กล่องนะที่บรรจุเข้าไปเป็นกล่องกระดาษนะ จุเจาะเป็นรูอย่างนี้นะ ใช้ไขควงก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้นะ ทิ่มเป็นรูเข้าไป หลังจากนั้นนะ เราก็เอาปูนะครับเนี่ยใส่กล่องที่เป็นใส่กล่องไว้นะ มาจัดเรียงวางเรียงเรียงอย่างนี้กันได้เลย เห็นไหมนี่จัดเรียงซ้อนๆอย่างนี้ไป วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกันแบบนี้เลย จัดยัดยัดเข้าไปนะ จะห้าสิบคู่ หนึ่งร้อยคู่ สองร้อยคู่นะ ส่งได้สบายๆเลยนะ อยู่ในกล่อง เห็นไหมเพียงเท่านี้นะ จัดกันเข้าไปนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะ สามารถส่งนั้นกันได้อย่างสบายนะ ทั่วประเทศเลยนะครับ
รู้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะ กับท่านใดนะครับ ที่อยากได้พันธุ์ปูนานะครับ จากอุไรยานะ ใกล้ไกลสามารถส่งได้นะครับ เราจะส่งด้วยวิธีนี้นะครับ นี่คือวิธีที่ work ที่สุดและดีที่สุดนะครับ
รับพ่อแม่พันธุ์จากอุไรยาไปแล้วนะ เราก็เป็นพี่เลี้ยงนะครับ สอนเรื่องการเลี้ยงให้ ปรึกษาตลอดการเลี้ยงกันได้เลยนะครับ
อยากเลี้ยงปูนา อยากมีอาชีพ อยากมีรายได้ อยากทำงานอยู่กับบ้าน กดติดตามอุไรยาไว้นะครับ